ไมล์แสนหกครับ คันนี้คือ Ventury ครับ มี cruise control นะครับ ปุ่ม push start ไฟหน้าออโต้แล้วมีจอกลางมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับภายในได้เป็นสีดำนะครับ รถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ มีจอกลางตรงนี้ให้ แล้วก็เบาะตรงกลางนะครับหมุนได้นะตัวนี้ เบาะเป็น สี่สามสอง นะครับ ก็คือคันนี้คือ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ รถเพิ่งเข้ามาเป็นสีขาวมุกนะครับ รถเดิมทั้งคันคันนี้นะครับ รถอยู่มีนบุรีนะครับ รถสวยๆเลยไฟหน้าเป็นตัว Dual Projector ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับก็วันนี้เปิดบริษัทเปิดแล้วนะครับ ก็มีโอกาสนะครับมารีวิว Ventury จริงๆซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วนะคันนี้นะครับ แต่รถยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะนะครับคันนี้คือ Toyota Ventury นะครับ เป็น สามจุดศูนย์ รุ่น V นะครับ เป็นตัวท็อปดีเซลเนาะคันนี้นะครับ ถ้าใครทราบดีนะมันจะมี สองจุดเจ็ด ด้วยเนาะเป็นเบนซินครับคันนี้ก็ได้สีขาวมุกนะครับ ตัวรถเนี่ยเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณแสนหกนะครับ กับราคาค่าตัวนะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท Ventury นะคันนี้เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งประตูสไลด์ข้างไฟฟ้านะครับ แปดสามเก้า นะไฟหน้านะครับจะเป็น Dual Projector นะครับ แล้วก็ไฟสูงรู้สึกจะเป็นฮาโลเจนนะครับนะตัวนี้ถือว่าเป็นรถ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นรถเนี่ยเป็นรถเป็นรถตู้สำหรับใช้ในครอบครัวนะครับ มันจะไม่ได้มีแบบเอ่อขนาดที่ยาวนะครับ แต่ว่ารถคันนี้มันจะเป็นกว้าง มันกว้างแล้วก็หลังคามันจะเตี้ยนะครับ แต่ไม่ได้เตี้ยถ้าแบบอารมณ์เหมือนโม่งน้อยนะนะครับ เป็นรถตู้ที่คนหาใช้เยอะนะสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้ก็เอาเข้ามาให้ ก็ราคาพิเศษนะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นรถบุคคลหรือว่ารถประมูลนะแต่ผมดูเอกสารให้อีกทีเพราะว่ารถมาก่อนปีใหม่แล้วช่วงนั้นก็ยุ่งๆอยู่นะครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้คือรถเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะ แต่ถ้าดูจากด้วยตาเปล่าเนี่ยน่าจะไม่ต้องเก็บอะไรเลยนะครับ ล้างขัดสีนะครับทำสปาให้นะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นตัวสองเส้นใหญ่นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ จุดหลักๆของ Ventury นะครับ มันจะได้เหมือนตัวชุดแต่งนะครับเนี่ยที่เป็นกันชนหน้าเนี่ยแยกมานะครับ แล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็เป็นดิสเบรกนะคันนี้ก็รัดด้วยยางตัว Bridgestone นะครับ เป็นดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดรัมนะครับ เป็นรถใช้งานนะ เป็นรถใช้งานนะ ก็เขาก็ใช้ของเขาปกติแต่ไมล์น้อยเครื่องเดินเรียบนะครับ ไมล์แสนหกไมล์รู้สึกจะหนึ่งหกแปดรถมันจะมีขนาดเนี่ยมันน่าจะยาวเท่าประมาณเหมือนโม่งน้อย แต่ว่ามันใหญ่ แล้วก็เบาะตรงกลางเนี่ยมันจะหมุนได้สำหรับคันนี้นะครับ ตัวเบาะภายในก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดูจากด้านหน้าก่อนละกันนะครับ ตัวนี้ก็กุญแจเขาจะเป็น keyless นะครับ แต่ว่าเป็นดอกไขได้นะครับ อันนี้พอดีผมเอากุญแจวางไว้ในรถนะครับ รถเนี่ยเพิ่งซื้อเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ รถตู้นะครับถือว่าเป็นรถที่แบบถ้าใครครอบครัวใหญ่นะแบบแปดคนเก้าคนอะไรอย่างเงี้ยอยากไปคันเดียวจบนะครับ ไม่ว่าจะ Ventury หรือว่า Commuter ก็น่าใช้งานแต่ Ventury จะสะดวกสบายกว่า นะครับ คันนี้นะครับ เส้นสันขอบประตูก็เงางามสวยเป๊ะ นะครับเป็นอาร์คทุกอย่างครบถ้วนนะครับ ยาวไปถึงด้านล่าง แผงประตูก็จะเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปสีดำ ตรงนี้ก็เป็นสีดำตรงนี้เป็นหนัง แล้วเข็มคู่ กระจกนะครับเป็นออโต้คนขับฝั่งซ้ายเป็นแบบไฟฟ้าแหละแต่เป็น manual ตรงนี้ก็พวก central lock ล็อกกระจกเหล็กอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ซอกนะครับเดิมนะครับ เพราะว่าเนี่ย อันนี้มันเป็นหัวน็อต ที่ล็อกกับตัวเสาตัวแก้มข้างหน้านะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยขาดอยู่แล้ว นะครับนะปุ่ม push start นะครับ แล้วก็อันนี้ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดประตูสไลด์นะครับ ฝั่งนี้ข้างซ้าย ฝั่งนี้ข้างขวา นะครับแต่ผมต้องเปิดหน้าปัดเรือนไมล์ให้ดู นะครับ อันนี้ผมเปิดหน้าปัดเรือนไมล์เฉยๆนะพวงมาลัยมันก็จะเป็นแบบ สี่ก้านนะครับ ไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ มีล็อกความเร็วให้ มี cruise control ให้ มันเป็นรถแบบอารมณ์เหมือน วี ไอ พี อ่ะ นะครับ หน้าปัดก็จะเป็นแบบนี้ หน้าปัดเป็นแบบนี้ นะครับ อ่า ต้องดับก่อนจะถึงขึ้นเลขไมล์เนี่ยหนึ่งหกแปดสามหนึ่งสามอันนี้คือ Toyota Ventury นะครับ ที่เราเพิ่งซื้อเข้ามานะ ไฟหน้าก็เป็นออโต้แล้วคันนี้นะครับ แต่ที่ปัดน้ำฝนเป็น manual นะมีจอกลาง นะครับ เป็นจอ pop-up เนาะของ Toyota นะครับ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็น manual นะครับ มีปุ่มแอร์หลังมีปุ่มเปิดไฟให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ นะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับมันจะเป็นเกียร์สี่ speed เนาะคันนี้ นะ นะครับ เพราะว่าถ้าดึงมาปุ๊บมันทดลงเกียร์สามเลย นะครับ แล้วก็กระจกมองมองหน้ากระจกมองหลังนี่ไม่ใช่มองหน้า มองหน้าก็หาเรื่อง กระจกมองหลังนะครับ ตัดแสงออโต้นะครับ แล้วก็จะมีตัวกล้อง กล้องถอยขึ้นให้ตรงนี้ นะก็สะดวกสบายหรือถ้าใครจะเอาจอตัวนี้ไปเปลี่ยนเป็น Android ก็ได้นะครับ นะตัวเบาะของ Ventury ก็จะเป็นลายพิเศษนะครับ จะไม่เหมือนคอมพิวเตอร์ทั่วไป นะครับ จะเป็นลายพิเศษนะครับ มันจะเป็นออกสีแดงๆนะจะเป็นออกสีแดงๆนะครับ ตัวเบาะก็ตามการใช้งานนะครับรถก็เนี่ยเลขไมล์แสนหกนะเบาะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ถ้าตรงนี้น่าจะต้องบิวใหม่ นะครับ ก็คันนี้มีจอกลางของ Alpine มาให้ นะครับ นะเป็นจอกลางของ Alpine มาให้นะครับ ตัวนี้นะไอ้ ตะเข็บดำๆตรงนั้นมันน่าจะเป็นช่วงที่แบบ ช่วงโควิดแรงๆนะครับ ที่มันต้องกั้น กั้นกระจกไว้ ที่มันต้องกั้นกระจกไว้ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตพูด นะครับ ประตูสไลด์นะครับ ก็ทำงานแบบนี้ นะครับสไลด์ด้านข้างนะตรงนี้ผมปิดเครื่องแล้ว แล้วก็แถบด้านข้างของ Ventury มันก็จะเขียนโลโก้ Ventury อยู่ นะครับรถตู้ก็จริงๆดูดูไม่ยากดูไม่ยากนะครับ นะสังเกต พวกตรงนี้มันมันมี arc อยู่แล้วครับในเนี้ย นะครับ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ค่อยดูนะเขาจะดูตามด้านบนนะตามหลังคานะ เนี่ยเม็ดอาร์คเดิม ตามร่องหลังคามันจะมีเม็ดอาร์คอยู่ด้านใน นะครับรวมถึงตรงนี้ นะครับอันนี้คือครึ่งหน้าเนาะแล้วก็จะมีด้านหลัง ตัวรถของเรานะครับรับประกันโครงสร้างให้อยู่แล้วนะครับไม่มีโครงสร้างชนน้ำชนหนัก นะครับเป็น ventury นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับดูสีนอกสีในจากตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พวกตัวอาร์คต่างๆรวมถึงรางประตูสไลด์นะครับน็อตต้องไม่มีแกะ นะครับ ตัวนี้นะครับตัวเบาะเนี่ย <coughs> มันหมุนได้ มันหมุนได้นะครับมันจะหมุนกลับหน้ากลับหลังเนี้ยได้นะครับแล้วก็เลื่อนสไลด์อย่างนี้ได้ นะครับมีจอกลางมาให้ผมไม่แน่ใจว่า Ventury เดิมๆมีจอกลางหรือเปล่าแต่คันนี้มีมานะครับแอร์ก็จะเป็นแอร์แยกนะครับ นะด้านหน้าตู้หนึ่งแล้วก็ด้านหลังตู้หนึ่งเนาะ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี power outlet มาให้สองจุด นะครับมันถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์มากๆนะครับเพราะว่าเบาะเนี่ยข้างหลังมันจะเป็นสี่มันเป็นสี่สามสอง สี่สามสองก็เป็นเจ็ดแปดเก้าแล้วก็รวมถึงด้านหน้าคนขับ นะสิบแล้วก็คนขับก็เป็นสิบเอ็ด แล้วเบาะมันจะเป็นแบบนี้สี่สามสองด้านหลังจะนั่งได้สี่ พอสี่มามันก็ drop เหลือสามเพราะว่าต้องเว้นรูไว้เดิน เว้นรูไว้เดินตรงนี้ พอมาถึงด้านหน้ามันก็เหลือสอง นะครับเบาะของ Ventury ก็ตัวนี้จะเป็นนวดไฟฟ้า นวดไฟฟ้านะเมื่อวานนั้นได้มีโอกาสขึ้นไปนั่งมันก็จะมีที่นวดไล่นวดตั้งแต่ตรงนี้ ไล่นวดหลังเราให้ นะครับประตูก็เปิดง่ายปิดง่ายนะครับ นะเปิดง่ายปิดง่ายนี่ แค่นี้เอง การทำงาน ของ Ventury นะครับมันถือว่าเนี่ยเป็นรถที่ดีนะครับมันใหญ่กว้างแล้วก็ได้ชุดแต่งด้านหลังนะครับโลโก้ตัว V อยู่ครบโลโก้ Ventury อยู่ครบ นะครับแล้วก็จะมีสปอยเลอร์หลังอันนี้เป็น signature ของเขาเลยที่มีอยู่แล้วนะครับมีสปอยเลอร์หลังมาให้ นะครับกับราคาค่าตัวนะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้จะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับแจ้งเข้ามาได้เลย นะครับฝาท้ายเนี่ยจะเป็นตัว manual นะครับตัวเบาะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้นะครับ เบาะเราจะพับลงแล้วยกขึ้นด้านข้างได้นะมันจะมีที่ล็อกเหมือนตัว Fortuner ให้เลย มีที่ล็อกให้นะครับ เขี้ยวล็อกรู้สึกจะอยู่ด้านบนมันน่าจะอยู่ราวๆตรงนี้ นะครับ เบาะมันมาผ่อนพับยกได้เพื่อเพิ่มห้องสัมภาระด้านหลังนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นโครงสร้าง นะครับเม็ดอาร์คเดิมครบ เม็ดอาร์คเดิมครบ นะครับแล้วก็พวก รางน้ำอะไรต่างๆจะมีเม็ดอาร์คอยู่ด้านล่างนะครับดูได้เลยครับรถต้องเป๊ะแบบนี้ นะครับคันนี้ราคาพิเศษที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่สนใจนะครับ นะ Toyota Ventury นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องดีเซล สามพัน นะครับ นะน่าใช้งานมากๆนะครับสำหรับรถครอบครัวเนาะถ้าใครแบบครอบครัวใหญ่นิดนึงก็ ใช้ได้เลยนะถ้าแบบห้าคนเจ็ดคนก็ยังสามารถใช้พวก Fortuner มิว เอ็กซ์ Innova อะไรได้นะครับแต่คันนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นแบบครอบครัวใหญ่นิดนึง นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆคัน ผมไปดูรอบๆคัน นะใครสนใจคันนี้นะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้ หนึ่งห้าสาม ศูนย์เก้าหกนะครับห้าสามห้าห้าหนึ่งห้าสามประตูมันจะเปิดได้สองฝั่ง จะเป็นสไลด์ได้สองฝั่ง นะครับรางสไลด์ก็จะเป็นแบบนี้ รถต้องเหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ พวกเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับต้องเดิมหมด ต้องเดิมหมดนะครับดูได้เลยนี่ด้านบน มันจะมีอาร์คประตู นะครับแล้วก็เนี่ยอาร์คประตูจะอยู่ช่วงนี้จุดยึดต่างๆนะครับรวมถึงน็อตด้านล่าง นะเม็ดก็มีเม็ดอาร์คขอบประตู รวมถึงจุดยึดด้านล่างนะครับพวกหัวน็อตต่างๆด้านล่างตรงนี้ นะครับแต่มันบ่งบอกได้ว่าประตูไม่เคยแกะซ่อมหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะ รถสวยๆแบบนี้พี่ใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยศูนย์เก้าหก ห้าสามห้าห้าหนึ่งห้าสาม ศูนย์เก้าหกนะครับห้าสามห้าห้าหนึ่งห้าสาม นะ Toyota Ventury นะครับรถสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ นะการันตีโครงสร้างนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับมันก็จะต่างจากคอมพิวเตอร์นะครับด้วยเรื่องดีไซน์นะครับ เรื่องดีไซน์แล้วก็เรื่องการใช้งานเรื่องการขับขี่อะไรก็แล้วแต่ นะครับมันสะดวกสบาย นะครับเพราะว่าประตูเนี่ยมันสไลด์ข้างสองฝั่งเนาะ นะครับตัวนี้ผมก็ติดเครื่องไว้ก็ได้ยินเสียงเครื่องอย่างดีนะไม่มีก๊อกไม่มีแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะก็เป็นเครื่องเดิม นะครับ นะแล้วก็ คือ มันอยู่ที่คนเลือกใช้นะครับแต่ถ้าแบบใครชอบหน้ายาวก็ไปหน้ายาวได้นะครับแต่ Ventury จะได้เรื่องความสะดวก นะครับ เนี่ยหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะนะครับซีลทางมะพร้าวเดิมนะครับเนี่ยน็อต ข้างหน้าเดิมหมด ครับรวมถึงตัวคานต่างๆนะครับดูได้เลยผมให้ดูทุกจุด แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่ใครสนใจคันนี้รีบโทรเข้ามาติดต่อได้เลยนะครับศูนย์เก้าหก ห้าสามห้าห้าหนึ่งห้าสาม ศูนย์เก้าหกนะครับห้าสามห้าห้าหนึ่งห้าสาม นะกับ Toyota Ventury นะครับ สามจุดศูนย์ ตัว V นะครับคันนี้ยังว่างอยู่นะเพราะรถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับนะอยากดูรถทดลองขับก็มาได้เลยนะครับสุวินทวงศ์ซอยหนึ่งทับหนึ่งนะบริษัทธอร์ออโต้สาขาสอง นะครับใครที่สนใจคันนี้นะครับรีบโทรเข้ามาได้เลยครับ